กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกคนนะครับ พบกับผม พี่แก๊ปสายลุยนะครับ ลุยให้สุดหยุดที่ด่านครับผม อันนี้ ที่พี่ใส่เสื้อนี่คือ มันไม่มีจะแดกแล้วนะครับ วันนี้ออกมาวิ่งส่งแก๊สนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ วิ่งแก๊ปไม่ใช่ส่งแก๊ส ก็เป็น พี่วิ่งมาได้เกือบอาทิตย์แล้วนะ ก็ดีกว่านอนอยู่เฉยๆในช่วงโควิด-19 แมส นี่ มีสปอนเซอร์แมส คานะซูชิหัวหิน ก็ซึ่งวันนี้พี่ออกมาตั้งแต่ 7 โมงเช้านะ ต้องหาที่หลบฝนก่อนแล้วครับ แล้วก็เสียเวลาลูกค้าก็รออีก นะ ตอนแรกผมก็ตอนที่ผมจะเอา สั่งกระเป๋าทีแรกผมอยากได้ใบเล็กแบบนั้นแหละ ก็คือว่ามันสะดวกมันเล็กเงี้ย แต่ พอเอามาเห็น คนบ่นกัน โดนพิซซ่าโดนสเต็กโดน น้ำ10 แก้ว20 แก้วเงี้ย ร้องจากเลยครับเอาไปไม่ได้ บางคนก็ต้องยกเลิกงานตัวเองอะ เพราะงานมันไม่สามารถโอนให้คนอื่นได้ ยกเลิกงานก็เป็นประวัติเสียนะครับ เป็นไปได้นี่ไม่สมควรยกเลิกงานเนาะเดี๋ยวประวัติเสีย ล้างมือก่อนแป๊บ ก็คือคิวรอประมาณ1 2 3 4 4 คิวแต่ยังไม่มีแก๊ปมีแก๊ปแค่ผมคนเดียวนะก็จะเป็นลูกค้านอกสั่งกลับบ้าน น่าจะรอพักหนึ่งแล้วครับ ก็มาสรุปยอดวันนี้ พี่วิ่งตั้งแต่ 11 โมงใช่ไหมน้องโทรมาปลุก ก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่กำลังออกจากร้านพิซซ่านะครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าเนาะ เดี๋ยวดูในแมปก่อน โอ้ยใกล้ๆ ปรับศูนย์กลาง น่าจะอยู่53โอเค เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ แต่ก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การขับขี่รถให้ระมัดระวังนะครับ ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับผม ตามกฎของจราจรนะครับ แต่ว่า <laughs> เขาจอดรถแบบนี้แล้วผมจะลงไง นี่แดงขาวด้วยเนาะ เขาก็จอดกัน โอ้โห เฮ้ย คนเราเนาะ ไม่คิดถึง คนอื่นใช้รถใช้ถนนบ้างเลย ก็เจอทุกวันนะครับ คน กฎของจราจรนี่ โดนทุกเจอทุกวันเลย บางทีจะเลี้ยวมั่งไม่เปิดไฟเลี้ยวมั่งก็มี โอ้โห คือผมต้องบอกนะว่า ผมไม่ใช่ริวจิตสัมผัสนะครับ <laughs> ที่จะหลังรู้ได้ว่าคุณคิดอะไรหรือคุณอยากจะเลี้ยว หรือคุณอยากจะตรง คุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคุณถ้าคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ มันคนที่อยู่ขับรถอยู่ข้างหลังอ่ะ เขาจะไม่รู้นะครับผมว่าคุณจะเลี้ยวไหม ก็ฝากบอก ทุกคนเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ นิดนึงอ่ะ อยากจะเลี้ยวอ่ะ เปิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออยากจะแซงอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่าจะเป็น รถยนต์นะครับผม คือ ทำให้เป็นนิสัยไปเลยอ่ะ อย่างพี่เนี่ยจะมอไซค์หรือรถยนต์เนี่ย จะมีคนอยู่ข้างหลังหรือว่าไม่มีคนหรืออะไรยังไงถึงจะขี่รถสองข้างทางเป็นป่านะ พี่ก็จะเปิดเนี่ยก็จะใส่ไฟเลี้ยวไว้ตลอด คือเราไม่รู้ไงว่าคนอื่นเขาออกมาจากซอยหรือเปล่าข้างหลังเราแล้วเขาขี่ตามเรามาหรือ เราไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูกระจกหลังอะไรอย่างเงี้ย พอเราจะเลี้ยวหรือเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมัน ทำให้คนข้างหลังที่ขี่รถตามเราอ่ะมันลำบาก คนเราก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราอย่างเงี้ย โอ้โห รถคลาสสิกมากเลยพี่แก๊ป โอ้ย เดี๋ยวดูก่อนเนาะ โอเค ลมท่าจะแรง เป่ากล้องหรือเปล่าเนี่ย นะครับเนี่ยนะ เบาๆครับเบาๆแก๊ปเบาๆบอกต้องบอกตัวเองนะบางทีอ่ะ ครับบางทีมันเพลินเราก็ต้องคอยเตือนสติตัวเองว่าให้เบาลงนะเบาลงอะไรอย่างเงี้ย คือเอาเวลาส่งอ่ะมันไม่นานครับผมแป๊บเดียวถึงลูกค้าแต่ว่าเวลาที่อาจจะช้าบ้างก็อาจจะเป็นบางร้านนะเป็นบางร้านอาหารอย่างเงี้ย บางร้านก็เขาอาจจะทำเร็วหรืออาจจะออเดอร์เด้งเขาทำไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางร้านเขาก็รอให้ ไรเดอร์มาถึงก่อนค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าง ไรเดอร์เนี่ยอยากให้อาหารเสร็จเร็วๆอยู่แล้วเพราะว่าจะได้ไปจบงานแล้วไปต่องานอื่นได้นะครับ ซอย53 53เลี้ยวนี่นะ ตรงแฝงทางนะครับ53เลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวเปิดแล้วครับ เบาๆดูซ้ายดูขวา ถึงแล้วครับร้านอะไรเอ่ย ปึ๊บเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะฮะ น่าจะไม่มีชื่อร้าน บางทีโทรฟรีลูกค้าอาจจะไม่ได้ยินนะฮะผมหลายหนแล้วถ้าลูกค้าไม่เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องพิมพ์ไปก่อนเนี่ยอ่ะลูกค้าอ่านละแต่ดูเขาจะตอบมาไหมบางทีอาจจะเป็นเด็กอ่านเล่นโทรศัพท์พ่อแม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องโทรซ้ำไปอีกนะครับ เพราะผมเจอมาครั้ง อ่านทุกอย่างแต่เขาไม่ได้ตอบก็คือเป็นลูกเขาเล่นโทรศัพท์ เขาก็ว่า น้องเขาบอกขอโทษอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะมาหรือยัง พี่อยู่ไหน อยู่ไหนครับ ผมอยู่ตรง น่าจะเป็นบริษัทรปภ.หรือเปล่าบริษัท AM Service Guard บริษัทการ์ด ไม่ตอบครับ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นลูกเขาเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองโทรฟรีไปดูเนาะ โอเคโอ้ลั่นให้เลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อยู่ร้านไหนครับผม
ร้านออกัสตรงข้ามคอนโดบ้านกลางครับ
ร้านออกัส ตรงข้ามคอนโดบ้านกลางครับผมตรงแถวประกันชีวิตใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
แถวประกันบริษัทประกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมรอสักครู่นะครับ
ใช่ประกัน
โอเคครับ บางทีหมุดก็อาจจะเคลื่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวคนปัก ครับ ผมก็จอดให้เขาไปเขาไม่ไป บางทีทำไปเถอะสื่อสารทางหน้าตาทางอะไร ออกัส ออกัส เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามบ้านกลางอ๋อนู่นไงอ๋อนี่ลูกค้าแบบนี้ดีครับเขาออกมารอรับออเดอร์เลยเนาะ หรือเขาหิวก็ไม่รู้ หรือ ของคุณพี่นะครับ ของคุณพี่134 บาทครับผม130ครับมาก่อนเนาะ134ทอน1 บาทเนาะ ขอบคุณครับผม ของคุณพี่เป็นพิซซ่านะครับ ขอบคุณครับครับ โอเคครับช่วงเวลาเก็บเพชรของพี่ก็หมดไปแล้วนะครับ ได้ทั้งหมดก็คือ2 รอบเองนะครับปกติเมื่อวานได้ตั้ง4 รอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็วิ่งต่อไปเนาะ เพื่อจะ โชคดี ได้ออเดอร์ไกลๆกับเขาบ้างนะครับ ลองจบงานก่อนเนาะมีอะไรเด้งไหม เดี๋ยวเพียง อึ๊บ โอเค เปิดเสียงแล้ว เปิดอัตโนมัติหรือยัง โอเคเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะแวบไปหาน้องที่แถวบอนไก่ก่อนนะ ข้าวยังไม่ได้กินนะครับผมข้าวเที่ยง ข้าวเช้าด้วยมั้ง ข้าวเช้าเมื่อคืนไปนอนคอนโดที่น้องมาไปดูหนังเป็นเพื่อนมันอยู่เป็นเพื่อนมันทำข้าวไข่ คั่วไข่คั่วให้กินเมื่อคืน เมื่อเช้ามันเหลือนิดหน่อยพี่ก็เลยกินไปหน่อยนึงก็ยังพออยู่ท้องนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ก็ปลดล็อกดาวน์ขั้นที่3นะครับก็ รถก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับผม ก็คือเหมือนคนเขาเก็บกดมาหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่บ้านเขาก็อยากออกมาเที่ยวทะเล ออกมาทำ ลาออกมาพักผ่อนกันบ้างครับผมไม่ไหว ขอแทรกหน่อยนะครับโอเค ไฟแดงครับ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่ก็คือไหม้ครับผม ที่ผมจะโชว์ให้ทุกคนดูคือไหม้นะฮะ เพราะว่าแดดที่นี่ก็คือหัวหินนะครับแดดเป็นแดดชายทะเลนะครับผม คุณตากแดดแค่วันสองวันนี่ คุณสามารถดำได้เท่ากับ นิโกรเลยนะ <laughs> ไม่เลยครับผม อย่าพยายามเอาหน้าสู้แดดนะครับ ผมขอเตือนด้วยความหวังดี ขนาดมือผมนี่เป็นทางม้าลายเลยครับผม เดี๋ยวเข้าในตลาดฉัตรชัยแล้วนะครับ ตลาดฉัตรชัยเป็นตลาด ที่อยู่มานาน เกือบเป็น100 ปีได้นะมั้ง คนก็ยังคึกคักนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ขับรถนะครับ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะครับ แย่นะครับ แบบนี้คือคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะเขาจะไม่รู้นะครับว่า